อิงพื้นอิงเพิ่มนะลูก มี 60 ข้อ ไม่มีข้อเขียน มีแต่ข้อกา ให้เวลา 1 ชั่วโมงสอบในตารางนะจ๊ะ 30 คะแนน สรุปก็คือ 2 ข้อ 1 คะแนน อ่ะ เริ่มที่หนูเปิดไป ไม่ใช่เปิดหน้าแรก หนูจะตะลึงกับในลูก vocabulary 25 ข้อ หลักๆก็คือจะมีประโยคมา แล้วก็มีช่องว่างโหว่เอาไว้ ให้หนูเลือกคำไปใส่ ทีนี้หนูไปทวนคำทุกคำเลย จาก 3 เรื่องที่เรียนมา ไอ้ที่อยู่ด้านหลังอะว่าคำเนี้ย สมมุติเจอ detect detect แปลว่าอะไรวะ เอาไปทวนมานะคะ แล้วก็ข้อสอบมันจะคล้ายๆแบบฝึกหัดพวกเนี้ยค่ะ vocabulary in context บางข้อย้ำว่าบางข้อเอามาจากในชีตแต่ใช่ว่าจะทุกข้อจะเป็นในชีตนะคะ ก็ไปอ่านทวนๆมาเผื่อสมมติว่าได้เผื่อเจอข้อสอบก็จำได้ว่าเอ้ยจริงๆมันตอบคำนี้นะคะได้ไม่ต้องคิดเลยมาก
เมื่อกี้แม่งเผลอสลับไม่เมื่อกี้แม่งเผลอสลับกล้องด้วย
แล้วก็ ยังมีเรื่องการสร้างคำศัพท์ลูกที่อิงเรื่องไวยากรณ์นะคะ เออจะคล้ายกับแบบฝึกหัด
ไม่ไม่ไม่
vocab building อะค่ะเหมือนสมมติว่าช่องว่างเนี้ยต้องการคำนามเออใช้ตัวไหนเป็นคำนามแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องอาศัยสังเกตใช่ไหมคิดวิเคราะห์ต้องอะไรพวยใช่ไหมลูกคิดวิเคราะห์แยกแยะเออเฮ้ยเห็นอันนี้เห็น
ขอแค่เสียงพอ เมื่อกี้แม่งเผลอสลับกล้องด้วย
a an the หลัง a an the ตามด้วยอะไร คำนามอะไรอย่างเงี้ยเออหน้าคำนามอาจจะเป็นนามด้วยกันขยายกันเองหรือเป็น adjective ก็ได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมโครงสร้างประโยคมีหรือยัง มี subject มี verb หรือยังนะคะ ดูพี่จังหนูปิดประตูสนิทนะลูก อ่ะต่อไปจะเข้าสู่ reading นะคะ เราจะออก 3 ข้อ โอ้ยขอบคุณค่ะ 3 เรื่องนะลูกที่เราเรียน มีเรื่องฮาวาย เรื่องกบอบ แล้วก็เรื่องหมาหญิงๆใช่ไหมหมาตรวจหามะเร็ง เออ เนาะ unseen อันนี้ขอไม่บอกเป็นสองเรื่องเดี๋ยวไปเจอเอาเอง ก็คืออ่านนั่นแหละ อ่าน passage ที่ให้มาแล้วก็ตอบคำถาม อ่ะ เริ่มที่ Thanksgiving ค่ะ เน้นนะทวน paragraph ที่ 3 และ 4 นักเรียนในข้อสอบเนี่ยครูมี passage มาให้นะลูก เออ แต่ครูแค่มาบอกนักเรียนอีกทีหนึ่งเพื่อเตรียมตัวนะคะ อ่ะ ทีนี้หนูไปดูด้วยว่าเขาจะมีการถามอะว่าสมมติว่าเหมือนให้จับคู่อะว่าแบบอีมูอะคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยไออะไรมูมูคืออะไรนะคะ แล้วก็จะถามเกี่ยวกับวันสำคัญของฮาวาย ชาวฮาวายมีบอกในนี้ เออ Prince อะไร Prince คูไฮโอวันอะไรคาเมฮาเมฮา Day อะไรนะเออมีถาม
เยี่ยคำของทำไมห้าไอ้เหี้ย
แล้วก็จะมีบางอย่างก็จะเป็นแนววิเคราะห์นิดนึง อันนั้นเดี๋ยวให้ไปตอบเองนะคะ พอจะ spoil ครึ่งหนึ่งนะ อ่ะ ต่อไป Hop to it ลูก Hop to it เรื่องกบกระโดด เน้นที่ paragraph ที่ 3 ถึง 5 3 4 5 อ่ะ หลักๆจะถามแน่นอนว่าจ็อกกี้เอากบไปวางไว้ที่ไหน วางบนหัวตัวเองไหมลูก ไม่ใช่ วางไว้ที่ไหนจำได้ไหมในเนื้อเรื่อง วางไว้ที่ไหนลูก เออจุดที่วางภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร มันจะมีแผ่นที่วางเขาเรียกว่าอะไร จุดปล่อยตัว อะไร pad launching pad ไปอ่านนะไม่งั้นตอบไม่ได้นะอ่ะแล้วก็ตามเขาจะถามอีกกบต้องกระโดดกี่ครั้ง กี่วินาที โดนตัวกบได้เปล่า โดนได้ไหม ไม่ได้ กระโดดกี่ครั้ง 3 ครั้งภายในกี่วิ 15 เลิศอ่ะ ทีนี้ถามวิธีการที่ทำให้กบกระโดดมีอะไรได้บ้างจากในเนื้อเรื่อง เป่าก็ได้กรี๊ดก็ได้ทำอะไรอีกลูก เออตะโกนแหกปาก ยิงเลยเหรอลูกยิงกบเลยเหรอโอ้เขาไม่ให้โดนตัวกบนะยิงกบเลยเหรอ เออ ไม่ได้ อ่ะ ทีนี้มันจะมี paragraph ที่ 5 ที่พูดถึงเรื่องบิลสตีทนะลูกว่าอาหารที่คุณบิลสตีทเอาให้กบกินน่ะ คืออะไร ซุปอะไร สลัดอะไร แล้วต้องฝึกกี่ชั่วโมง มีในชีตไปดู เออ ซุปอะไรนะ ซุปหน่อไม้ไหมลูก อันนั้นเราหรือเปล่า <laughs> แล้วก็เรื่องสุดท้ายเน้นที่ paragraph ที่ 4 กับ 5 นะคะ อ่ะเขาถามแน่นอนสัตว์อะไรที่นิยมนำมาเป็นสัตว์บำบัด นิสัยของสัตว์บำบัดคืออะไรตะกี้พูดไปแล้วใช่ไหม
ฮะ
แล้วก็สัตว์บำบัดถูกฝึกให้ทำอะไรบ้าง
สายชาสายสี่ ไม่มี
อะไรลูกอะไรนะ วาดภาพ เต้นให้คนดูไหม อันนั้นช้างหรือเปล่า ช้างใช่ไหม เออไม่ใช่เนาะ
มันเบลอร์อยู่แล้วมันเบลอร์อยู่แล้ว
ทีนี้มีอันนี้ค่ะหลังๆ จะเป็นอันนี้ 5 ข้อเด็กๆนะคะ อันนี้จะเป็น text completion คือเติมคำลงใน paragraph ครูจะมีให้ paragraph มาประมาณ 5 ข้อ แล้วมันก็จะมีช่องว่างแบบนี้ มีคำให้เลือกไปใส่ บางทีก็เป็นคำศัพท์ บางทีก็เป็นไวยากรณ์ อันนี้เอามาจากของจริงของ TCAS แต่ว่าไม่ใช่ในข้อสอบ แค่ยกตัวอย่างให้ดูว่าเป็นประมาณนี้นะคะ เออ อันนี้ยากกว่าของจริงของครูอีก ของครูเน้นไปที่ไวยากรณ์อย่างเช่นการเติม a an the การใช้ another other อะไรอย่างเงี้ย เออ หรือการนะ การใช้ this these และ those อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี่ 5 ข้อลูก อันนี้เป็นการเรียงประโยคให้ถูก คือครูจะมีประโยคแบบนี้ให้ A B C D แล้วให้หนูเรียงให้ถูกนะคะว่าอะไรควรมาก่อนมาหลัง
เยเลเวลเลยเหรอวะ
อันนี้ตัวอย่างข้อสอบจริง
อุ้ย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 ติดติดติดเผิด
A level ภาษาอังกฤษเลย อ่ะครูถามข้อนี้ตอบอะไรลูก อ่ะเทคนิคนะเวลาหนูทำหนูต้องคิดอย่างนี้ว่า วิธีการเรียงมันจะเรียงไปหากว้างไปหาแคบ แล้วก็ประโยคแรกไม่ควรมีคำเชื่อม แล้วก็ไม่ควรมีอยู่ดีมี pronoun มันควรจะเป็นประโยคกว้างๆก่อน แล้วก็ต่อย่อยๆกันมา ว่าข้อไหนดีลูก ข้อไหนควรมาก่อน อ่ะถ้าเป็นครูนะ ครูจะไปดู choice เลยสี่ตัวเลือกใช่ปะ มันมีให้เราเลือกระหว่าง B กับ A ว่าเอาอะไรมาก่อนเราก็ดูว่าอ่ะถ้าเราสแกน
ไม่มีความชัดเลย
skim scan แล้ว เอ้ย A แบบนี้ B แบบนี้ เราก็ต้องตัดสินใจว่าอะไรควรมาก่อน
เอเอเริ่มก่อนแล้ว
เออเนี่ยแบบเนี้ย แต่ว่าข้อสอบจริง 5 ข้อง่ายกว่าอันนี้นะ แต่คล้ายๆกันใช้หลักการเดียวกันเลย
เออเอ
อ่ะครูยกตัวอย่างนะลูก B เวลาหนูเห็นคำเชื่อมครู นี้หนูตัดทิ้งไปเลยอย่าเอามันขึ้นมานะคะ แล้วก็ C C บางทีถ้ามันแคบไป มันควรจะเป็นประโยคที่ไม่ใช่ประโยคแรกอะเป็นประโยคที่ตามมา ก็เหลือ A กับ D ตามที่เขาบอก ทีนี้เราก็ให้ไปดูก่อนว่า A ถ้าใน A มันจะมีคำที่บอกแบบพวก this these that those หรือ pronoun ถ้ามี pronoun พวกนี้มันอาจจะหมายถึงบางสิ่งอย่างที่มีการกล่าวมาแล้วก่อนหน้านั้น แสดงว่ามันไม่ใช่ประโยคแรก อันนี้วิธีการคิดนะ เออ เพราะฉะนั้นมันต้องมีประโยคนึงที่เหมือนกับว่าฉันกว้างสุด แล้วต่อไปเขามีการกล่าวถึงฉัน คือข้อไหน ระหว่าง A กับ D อะไรมาก่อนลูก D D ลูก D มาก่อน อ่ะดูนะ เพราะฉะนั้นตัดอะไรหนึ่งสองตัดทิ้งเขาบอกอะไร เรียนมหาลัยระหว่างเอกชนกับอะไร รัฐใช่ไหมทำไมลูก มันเหมือน present ก็คือใครบอกให้เราเห็นถึงความเหมือนและความต่างที่อะไรลูก ส่งผลกระทบต่ออะไร ประสบการณ์ของนักศึกษา อ่ะควรจะเป็น D ใช่ไหม ทีนี้อ่ะถ้าเป็นครูสมมุติหนูอาจจะไม่เก่งมาก หนูอาจจะเรียงตามเขา แต่คือประโยคแรกหนูต้องหาให้เจอ แล้วหนูก็ลองดูว่าถ้าสมมติหนูเลือกข้อ 3 ข้อ 3 ไปได้หรือเปล่า อ่านไปด้วยกันแล้วมันเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันไหมมันสวยไหม หรือจะเป็นข้อ 4 อันนี้คือเทคนิคนะ เออ ให้คิดแบบนี้ อ่ะ ข้อไหนมี 3 หรือ 4 ลองดิ ลองดิ เนี่ย เดี๋ยวเผื่อต้องไป A level เนี่ย อันนี้ครูมาจาก A level อ่ะเดี๋ยวให้ลองคิดก่อน แล้วตอบครูนะ เดี๋ยวให้ยกมือใครตอบ 3 ใครตอบ 4
เอากระดาษไปเลย
อ่ะ ก็คือทุกข้อต้อง D ระหว่าง A กับ B เอาอะไรมาก่อน
แต่ว่า
เอาพร้อมยังพร้อมตอบยัง ยังอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะลองดูกันนะ
ข้างไหนข้างไหน
เออบางคำหนูอาจจะแบบไม่รู้ใช่ไหม institution คือองค์กรหรือสถาบัน คือในที่นี้คือ university ลูก tuition แปลว่าค่าเทอม มีอะไรอีก variety ความหลากหลาย funding คือพวกอะไรนะกองทุนเงินกู้อะไรเงี้ยลูกหมายถึงกูอาจจะพูดถึงเรื่องค่าเทอมใช่ไหมมีอะไรอีก personalized attention เกี่ยวกับบุคคล ความสนใจของบุคคล smaller class ค่ะ
ไอ้โฟมมีวงเวียนว่ามันไม่โฟมเลย
ข้อไหนดีลูก
ไอ้โฟม
อ่ะเอาข้อไหน อ่ะใครเลือกสามลูกใครเลือกสามยกมือหน่อย ไม่มีเลยเลือกสี่โอเค แล้วก็นะ อ่ะถ้าสี่พูดถึงอันนี้แล้วไปนี้เลยยกตัวอย่างเลยใช่ไหมสองอันนี้ ให้ถึงความแตกต่างหลากหลายในเรื่องอะไรคะ โปรแกรมทางด้านวิชาการ แหล่งเงินทุนใช่ไหมที่อะไรนำไปสู่เกี่ยวกับความเหมือนแตกต่างทางด้านสังคมทางการศึกษาอ่ะถ้าเราเลือก B
อี
แล้วไปที่ C บอกอะไรลูก นักเรียนใช่ไหมที่อะไร
โอ้
เออเหมือนนักศึกษาที่มหาลัยรัฐ เออรัฐก็คือจะ benefit คืออะไรลูก ได้ผลประโยชน์จากอ่ะคำนี้แปลว่าค่าเทอมอะลูก ค่าเทอม fee เนี่ยเออ tuition fee fee แปลว่าค่าธรรมเนียมใช่ไหมค่าเทอมที่ถูกกว่า ในขณะที่อ่ะอะไรมหาลัยของเอกชน เขาจะต้องอะไรเหมือน happy กับการเรียนในคลาสเล็กๆ ใช่ไหม แล้วก็อะไรที่แบบเหมือนเน้นความสนใจแต่ละบุคคลมากกว่า แล้วหนูก็กลับไปที่ A ใช่ไหม การเลือกระหว่าง2 option นี้ก็คือขึ้นอยู่กับความชื่นชอบอะลูกคำนี้ preference ความชอบส่วนบุคคล individual แปลว่าส่วนบุคคล อ่ะแล้วก็เกี่ยวกับอะไรลูก เรื่องเงินค่ะ financial จำไว้นะ finance ไม่ได้แปลว่าเต็นท์รถเด้อแปลว่าการเงิน อ่ะเกี่ยวกับการพิจารณาเรื่องการเงินทำให้มัน crucial แปลว่า important สำคัญจำเป็นในการที่เหมือนกับว่าตรงต่อเป้าหมาย หรือวัตถุประสงค์ของคนนั้น แล้วก็ประเภทของมหาวิทยาลัยที่ best support them ก็คืออะไร เหมือนสนับสนุนเขาได้ดีที่สุด อ่ะ สมมติเราเลือกอันนี้ ใช่ไหม แต่ถ้าสมมติเป็น3อ่ะ พูดถึง2อันนี้แล้วมา A เลยจืดจืดอ่ะ แล้วก็มาเป็น B ยกตัวอย่างใช่ไหมคะจืดจืด C จืดจืดอ่ะ จริงๆควรตอบข้อ 4 ค่ะ เออ จริงๆก็คล้ายๆกันคือเหมือนกับกว้างไปหาแคบแล้วไปสรุปก็ได้นะคะ เออ ดีมาก เก่งมากลูก น่าจะทำได้อยู่นะ อ่ะ ถ้าเป็นพื้นฐาน อันนี้พื้นฐาน พื้นฐานก็คือเหมือนกัน 60 ข้อ อันแรก 15 ข้อจะเป็น conver นะคะ เด็กๆก็คือครูจะมีเหมือนสถานการณ์มาให้อ่ะ ว่าแบบสมมติอยู่ในสถานการณ์แบบนี้จะต้องพูดว่ายังไงเหมือนสมมติบอกว่าเพื่อนสอบตก เราควรจะพูดกับเพื่อนว่าอะไรดี
แก
เออ นะ <laughs> It serve you right เหรอสมน้ำหน้าอย่างเงี้ยเหรอลูก หรืออ่ะไปทวนนะวิธีการบอกว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วย แสดงความเสียใจ sympathy เนาะซื้อของที่ร้านขายเสื้อผ้านะคะอ่ะหนูจะเจอแป๊บนึง มันจะมีข้อหนึ่งครูบอกว่า A อะ propose to B A ขอ B แต่งงาน A ควรจะพูดกับ B ว่าอะไร ก็เดี๋ยวไปเลือกเอา แล้วก็เดี๋ยวจะมีข้อสุดท้ายครูจำได้ มันจะมีประโยคนึงใช่ปะอ่ะหนูดูคำนี้ลูกคำว่า go Dutch นะ ไม่ได้แปลว่าไปเนเธอร์แลนด์นะลูก แปลว่าเหมือนกับหารกันอะเหมือนกินข้าวกันแล้วแบบหารกัน ฉันจ่ายของฉัน แกจ่ายของแก อะไรอย่างนี้เขาเรียก let's go Dutch แล้วก็ถ้าเจอคำว่า it's on me คือแปลว่า it's my treat ฉันเลี้ยงเองนะ ฉันเลี้ยงแบบเลี้ยงค่าใช้จ่าย หรือ broke ถังแตกนะลูก นึกถึงยางดำยางโบอะลูกยางน้ำมัน broke receipt ใบเสร็จเดี๋ยวจะไปเจอคำเหล่านี้ อ่ะ20โอ้พูดผิด อีก 20 ข้อที่เหลือเป็นคำศัพท์ หนูไปดู phrasal verb 4 ตัวนี้นะคะ จากใน 2 บท break bring come carry เออ คือเหมือนจะว่าจะมีประโยคมาให้แล้วให้เลือกเอาคำพวกนี้ใส่เข้าไป แล้วก็ไปดูคำแปลพวกนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้นะคะไปดูมานะคะภาษาอะไรวะเนี่ย <laughs> บ้าไปแล้วนะคะ เออ อ่ะ ทีนี้อันนี้ครู spoil ให้สุดๆนะ หนูจะเจอคำเหล่านี้ในประโยค แล้วครูจะมี preposition มาให้หนู อย่างเช่น believe ใช้กับอะไร in on at เงี้ย depend เออ charge curious medicate concentrate แล้วก็ cope นะคะตะกี้มี cope จำ cope ได้ไหมในชีตเรา cope ใช้กับอะไร cope ใช้กับว่ามีคนตอบคือ with ลูก cope with เออ terrify แปลว่า เฮ้ยไม่มีใครตอบได้หรอกกลัว delight delight คืออะไร เปิดไฟ เออ ดีใจ ปิติยินดี impatient ใจร้อนลูก คือคนที่ไม่อดทนไง อีพวกไม่อดทนคือพวกใจร้อนถูกไหม frustrate ในวิชานี้ก็มี frustrate แปลว่าทำให้หงุดหงิดอารมณ์เสีย greedy พวกโลภ tearful tearful ร้องไห้เสียใจเศร้า hopeful hopeful มีความหวัง แต่ heartful คือ heartful ไม่ใช่ doubtful doubt doubt แปลว่าอะไร สงสัย noisy noisy
เสียงดัง
เสียงดัง เออ tiny เล็กจิ๋ว isolated แปลว่าเปลี่ยวลูกเปลี่ยว เหมือนบ้านเปลี่ยว สถานที่เปลี่ยว spacious สถานที่มัน spacious
กว้าง
กว้าง สถานที่ใช้ spacious นะ เนี่ยครูแปลให้เราเป็นห้องเดียวที่ครูแปลให้นะ ห้องอื่นครูแบบไม่แปลบิดหมั่นไส้ <laughs> ก็มันไม่เรียนอ่ะ เออ อ่ะ ทีนี้grammar หนูไปทวนพวกนี้นะคะ เจอแน่นอน 20 ข้อ reading reading ง่ายมากมี 5 ข้อ มี ad นะครูให้ ad มาครูก็จะถามเกี่ยวกับ ad อะสมมติว่ามีในเนื้อเรื่องเนี่ย มีของมันจะบอกใช่ไหมเหมือนกันว่าเฮ้ยในห้องเนี้ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไร แต่ครูจะถามว่าอะไรที่ไม่มีบอกเอาไว้ อาจจะใน ข้อสอบจะเป็นตัวย่อให้ก็ต้องไปจำว่าสมมติ MW ย่อมาจากอะไร WM คืออะไร PF คืออะไร ไม่มี ไม่มีเลยลูก เออ ประมาณนี้นะคะ เออไปดูนะ อีฟง if clause ไปทวนมาเด้อ ไปฝึกทำก็ได้ ไปหาข้อสอบในเน็ตแล้วฝึกทำเนาะ เออ ประมาณนี้นะ ช่วยกันนะ ทีนี้เดี๋ยวก่อน ขอทวงงาน